สวัสดีค่ะ คู่ใครเป็นแบบนี้แสดงว่ารักกันจริง คุณเคยได้ยินคนรอบข้างบอกว่าสนิทกันเหมือนเพื่อนบ้างไหม หรือบางครั้งคุณเองก็รู้สึกว่าอยู่กับคนรักได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องปกปิดอะไรเลย นั่นเป็นสัญญาณดีๆที่บอกว่าคุณกับคนรักคบกันแบบเพื่อน ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงมากและเข้าข่ายว่าคุณจะคบกันได้อย่างยาวนานค่ะวันนี้มาแชร์เลยมี 11 ข้อให้เพื่อนๆลองไปเช็คดูนะคะ หากเกินครึ่ง นั่นแสดงว่าคุณและคนรักสนิทกันมาก ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนซี้อีกคนนึงได้เลยค่ะ ข้อที่1นะคะ คุณอยู่ด้วยกันได้ทั้งวัน แม้ใครคนนึงไม่อาบน้ำก็ตาม เพราะคุณไม่รู้สึกรังเกียจกัน หรืออาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาเคยชินไปแล้ว ซึ่งบางครั้งคุณเองก็ใส่ชุดนอนข้ามวันด้วยซ้ำ 2 คุณอยู่กับกิจกรรมที่อีกคนชอบได้ ไม่ว่าแฟนคุณจะชอบเล่นเกมดูหนัง หรือออกไปท่องเที่ยว คุณก็ร่วมกิจกรรมนั้นได้อย่างไม่น้อย แถมยังไปด้วยกันได้แบบสนุกสนานอีกด้วย เพื่อนๆมีหรือเปล่าคะ ลองเช็คดูนะ ถ้ายังไม่มีไปดูข้อที่3กันเลย 3 นะคะ คุณกับแฟนใส่เสื้อผ้าร่วมกันได้ หรือแม้กระทั่งกางเกงในก็สามารถแชร์กันได้ แบบไม่อาย ถึงไซส์จะแตกต่างกันบ้าง แต่ไม่เกินความสนิทที่คุณมีให้กันแน่นอน ข้อที่4ค่ะ คุณคุยกันแบบตรงไปตรงมา ชอบก็บอกว่าชอบ ไม่ชอบก็บอกว่าไม่โอเค ถือว่าถ้าไม่สนิทกันจริงๆ ก็อาจจะมีงอนกันได้นะคะ แต่คู่ของคุณรับได้แบบไม่มีซีเรียส 5 ค่ะ เรื่องกลิ่นปากกลายเป็นอาวุธที่ใช้แกล้งกัน โดยเฉพาะเวลาที่คุณอยากเลอนี่แหละค่ะ คุณจะเอาปากไปใกล้ๆหน้าของแฟนคุณทันทีเลย 6 นะคะ ใช้แปรงสีฟันอันเดียวกันได้ ถึงใครจะบอกว่ามันเป็นปัญหาของโรคทางเดินช่องปาก หรือโรคติดต่อได้ แต่ด้วยความที่สนิทกันและซีกันมากๆ คู่ของคุณไม่แคร์อะไรทั้งนั้น 7 นะคะ เปลือยตัวเปล่าต่อหน้ากันอย่างไม่อาย แม้จะโดนล้อเรื่องหุ่นบ่อยๆก็ตาม ข้อที่8นะคะ แคะขี้มูกแล้วดีดทิ้งเป็นประจำ หรือไม่ก็เอาไปป้ายที่เสื้อผ้าของแฟนทำเนียนๆ แล้วแอบเช็ดมือ 9 ค่ะ ปวดตดทีไรเป็นต้องกำใส่มือและเอาไปปล่อยแกล้งกัน หรือไม่ก็ตดอัดหน้าดื้อๆไปอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ 10 นะคะ เมื่อเล่นมุกอะไรแล้วแป๊ก คุณก็ไม่แคร์ค่ะ แถมขยันเล่นอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่า 5 บาท 10 บาทก็เล่นไปเรื่อยๆค่ะ มาที่ข้อสุดท้ายนะคะ คุณกล้าเต้นแรงเต้นกาแบบท่าทุเรศทุเรศด้วยกัน แถมหัวเราะอย่างบ้าคลั่งไปพร้อมกันแบบสนุกสนานค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่สามารถเช็คได้ว่าคุณกับคนรักสนิทกันมากแค่ไหนค่ะ ถ้าหากเกินครึ่งก็อาจจะเข้าข่ายว่าคุณเป็นเพื่อนซี้กันได้ แต่ยังไงความรักที่จริงใจก็ต้องดูอย่างอื่นประกอบไปด้วยนะคะ แต่ถ้ารักใครอยู่กับใครแล้วมีความสุข นั่นก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆมีกี่ข้อบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่านอื่นๆต่อไปนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ganghealthy.com ด้วยค่ะ วันนี้มาแชร์ขอลาไปก่อนนะคะ